สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มจะพาเข้าครัวค่ะทำป่นปลาดุกกันค่ะ หรือน้ำพริกปลาดุกแบบแห้งค่ะ วัตถุดิบในการทำน้ำพริกวันนี้ง่ายๆค่ะ หอมแดง กระเทียม พริกสดนะคะ ทั้งเขียวทั้งแดงนะคะ ทั้งสุกทั้งดิบนะคะ แล้วก็ปลาดุกย่างค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นเราไปคั่วพริกหอมกระเทียม คั่วไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทั้งพริกสุกพริกดิบหอม แล้วก็กระเทียมค่ะ หอมแดงนะคะ กระเทียมเราใช้กระเทียมจีนค่ะ คั่วให้ออกกลิ่นหอมนะคะ หลังจากคั่วพริกกระเทียมหอมของเราจนหอมได้ที่แล้วเราจะพักไว้สักครู่นะคะ ให้เขาเย็นตัวลงก่อนแล้วค่อยนำไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ส่วนปลาดุกย่างเราก็นำมาแกะเอาแต่เนื้อค่ะ ใบหอมใบผักชีแล้วก็ใบผักชีฝรั่งเราก็มาหั่นเล็กๆรอนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำน้ำพริกกันค่ะ นี่เลยนะคะง่ายๆ พริกกระเทียมหอมที่คั่วเย็นลงตัวแล้วนะคะ เราก็จะนำมาโขลกค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ในส่วนตัวของเรานะคะ เราจะไม่โขลกให้มันแหลกละเอียดมากค่ะ ให้เหลือสีสันไว้ตกแต่งสีน้ำพริกของเราด้วยค่ะ สีแดงสีส้มนะคะ น้ำพริกของเราจะได้มีสีสันสดใสน่ารับประทานค่ะ จากนั้นเราก็นำเนื้อปลาดุกของเราที่แกะไว้นะคะ ลงไปโขลกรวมกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ทั้งหอมกระเทียมพริกของเราก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเราโขลกปลาดุกรวมลงไปนะคะ ใครที่ชอบเผ็ดมากๆนะคะ ก็ใส่พริกมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ เราชอบแบบพอดีพอดีแบบนี้นะคะ เมื่อโขลกพริกกระเทียมปลาดุกของเราได้ที่แล้วนะคะ ตามความพอใจของเราแล้ว เราก็จะทำการปรุงรสค่ะ การปรุงรสก็ปรุงตามใจชอบเราเลยค่ะ ชอบรสไหนก็ปรุงแบบนั้นค่ะ เติมผงชูรสลงไปค่ะ จะได้อร่อยๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ
เยอะไป
เยอะไปนะคะ เอาออกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ พอดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ เพิ่มความนัวนะคะ ขาดปลาร้าไม่ได้ นี่ค่ะ ใครไม่ชอบปลาร้าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราใส่แค่ผงปรุงรสสำเร็จรูปอย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ จากนั้นก็โขลกให้เครื่องปรุงรสทั้งหลายกับน้ำพริกของเราเข้ากันนะคะ จะได้เป็นรสชาติเดียวกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปนิดนึงค่ะ ปลาดุกของเราตัวใหญ่นะคะ เราก็จะใช้มะนาวประมาณ1ลูกค่ะ จากนั้นโขลกให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เมื่อน้ำพริกของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบหอมใบผักชีแล้วก็ใบผักชีฝรั่งลงไปค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ บอกเลยว่าหอมมาก แอบชิมดูแล้วนะคะ รสชาติพอดีค่ะ อร่อยด้วย ตอนนี้น้ำพริกของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ทั้งรสชาติและสีสันอันชวนรับประทานค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ วันนี้ไม่มีผักให้โชว์นะคะ ก็เลยได้โชว์น้ำพริกอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันค่ะ น้ำพริกปลาดุกของเรานะคะ หรือป่นปลาดุกค่ะ นี่นะคะ ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าหอมมาก น้ำพริกปลาดุกสดๆใหม่ๆค่ะ สำหรับเมนูน้ำพริกปลาดุกของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ